สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะก็ต้องมาเจาะลึกเกี่ยวกับงานปฏิทินช่องสามกันหน่อยเนาะก็ดีเดย์เป็นวันนี้แล้วนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ วันนี้นี่เอคุณคุณว่ามีหลากหลายอีเวนท์ที่ต้องจับตามองนะ งานใหญ่สุดก็คืองานเซ็นปฏิทินช่องสามใช่ป่ะ หลังจากนั้นก็คือเป็นวันที่ละครพี่หลิงตอนจบอะใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไหนดูซิ หนึ่งในร้อยตอนจบจริงๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันมันมีเซอร์ไพรส์จากแฟนจีนด้วยนะ เออ เดี๋ยวคลิปนี้มีมาบอก เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไป เพราะว่าแล้วถ้าเอจะไม่ผิดวันนี้เหมือนกันที่ว่า เออแฟนมีตโตเกียวจะเริ่มที่บอกว่าต้อง random สุ่มอะไรอะไปจองตั๋วแล้ว มันจะประกาศผลวันนี้ด้วยอะนะสำหรับงานแฟนมีตที่ญี่ปุ่น อันนั้นน่ะหาข้อมูลยากมากคือ ก็ต้องให้ใครที่มีแหล่งข้อมูลว่าเออฉันไปซื้อตั๋วแฟนมีตที่โตเกียวแล้วเป็นยังไง ใช่ไหมว่าวันนี้ประกาศผลเอคุณคุณว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัย แต่คุณคุณว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่โอ้โหหลากหลายงานเอาล่ะเรามาเริ่มไล่เรียงกันไปเลย ตั้งแต่เมื่อคลิปก่อนเนาะเอทำไปแล้วว่าโอ้โห เหล่า เอฟ ซี มานอนรอนั่งรอต่อแถวกับงานปฏิทินช่องสาม ซึ่งวันนี้เป็นคิวของน้องหลิงน้องออมแล้วก็ยังมีเหล่า ดาราท่านอื่นด้วยเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่ามันเพิ่งมาออกข่าวว่า เนี่ยต่อแถวกันข้ามคืน จริงๆอย่างที่เอบอกไปแล้วว่าทางช่องประกาศว่าจะแจกบัตรคิวประมาณบ่ายสองแล้วน้องจะออกมาเซ็นประมาณบ่ายสี่โมงเย็นใช่ป่ะแต่เนี่ยเขาบอกหนึ่งทุ่มก็มาตั้งแถวรอกันแล้วอะแล้วนอนเหยียดยาวบางคนก็นอนบางคนก็นั่งบางคนก็ปูเสือรอนะเหมือนมันมีงานอะไรจนแบบ เออใช่ไหมนะอ่ะคราวนี้ทางข่าวช่องสามเองนักข่าวนะก็ไม่พลาดนะคะ ก็ไปเจาะหน่อยถามหน่อยถามหน่อยไปสัมภาษณ์มาแล้วเนี่ยค่ะโพสต์อยู่ในเรื่องเล่าเช้านี้เลยบอกว่าเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนะ ผู้สื่อข่าวสำรวจหน้าอาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์เริ่มมีคนมาจับจองพื้นที่กันแล้วโดยนำเก้าอี้หรือเสื่อมาปูนั่งเพื่อรอรับบัตรคิวงานแจกลายเซ็นปฏิทินช่องสามในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลาบ่ายสองเพื่อพบกับทีมนักแสดงทั้งนายณภัทร โบเมลดา อาเล็กธีรเดช กราฟคณาวุฒิ หลิงหลิงควอง ออมกรณ์นภัส ก้าวนพเก้า น้ำฟ้าธัญพัฒน์ แบมสราลี พีพีปุณปรีดี ในเวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ซึ่งจากการสอบถามมีทั้งกลุ่มแฟนคลับและกลุ่มรับจ้างต่อคิว อ่า ล่าสุดนะคะ ล่าสุดก็คือมี เอฟ ซี คนจีนจริงๆอ่ะ เขาก็ไปต่อคิวจริงๆนะ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์หยุมหัวกันเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคเอ่อ this is a how I this is a number because uh you are in the line. I don't know who who can <laughs> ah so so uh, this is your number to stay here, but you but uh if you wanna go to toilet or uh buy something, you can tell. ค่ะค่ะโอเค ใช่ค่ะใช่ใช่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดการค่ะ
นะ แล้วเขาก็ไปโพสต์กันในสื่อโซเชียลเมืองนอกเลยนะ บอกว่าเขาก็เริ่มบอกกันแล้ว เฮ้ย มีการรับจ้างต่อหัวคิวด้วยอ่ะ นะคะ ก็มันเป็นยังไงขออนุญาตคุณเจ้าของคลิปนะคะ ก็ถ่ายออกมาไว้ได้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ เขาบอกว่ามีแฟนคลับจีนที่ไปรอคิวมาเล่าความวุ่นวายให้ฟังว่า มีคนที่ไม่ใช่แฟนคลับดาราไปรอคิว เพราะจะเอาคิวมาขายต่อให้คนจีนคิวละ สี่พันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็มีการจัดแจงรันคิวกันเองของคนที่กะไปเอาคิวมาขาย จนเกิดการหยุมหัวกันกับแฟนคลับนะคะ มีการพยายามแทรกคิวแถว แต่ช่องสามไม่จัดการอะไรเป็นระบบเลย คราวนี้ข้อความภาษาจีนที่ เอ่อ เขาไปเขียนกันในสื่อโซเชียลจีนน่ะนะ เขาก็บอกโอ้โห คนไทยต่อคิวกันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ มาขายคนจีน หนึ่งพัน หยวนใช่ป่ะ แล้วก็รุมๆกัน เขาบอกมีนักเก็งกำไรอ่ะ เขียนนะแล้วก็ออกตัวเลขด้วยตัวเองเลยอ่ะเขาบอกมีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอ่ะ รวมหัวกันแบบรันคิวกันนะคะหลังจากเข้าไปในงานก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพยายามจะกระโดดเข้าแถวแต่ก็ถูกแฟนๆนะคะดึงเจ้าหน้าที่ให้หยุดแล้วก็ขับไล่ออกไปโดยที่ช่องสามไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเขาบอกว่างานนี้ต้องขอปรบมือให้กับแฟนคลับชาวจีนที่รวมตัวกันในวันนี้แต่ณตรงนี้ฉันอยากจะแสดงความขอบคุณแล้วก็ความเคารพพนักงานชาวไทยคนหนึ่งนะคะเป็นพี่ผู้หญิงสวมเสื้อเชิ้ตยีนเนี่ยใจดีแล้วก็สุภาพกับเหล่า เอฟ ซี คนจีนมากแถมยังอธิบายให้เราฟังเป็นภาษาจีนแล้วก็ยังช่วยห้ามปรามว่า ไม่ให้มีการแซงคิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ โอ้โหเรียกได้ว่านาทีนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเลย อ่ะนะว่ากันต่อไปค่ะ อ่ะ นะเข้าใจกันแล้วเนาะเนี่ย ก็ นะมีครึ่งครึ่งเลยคือเอก็นะ ก็นึกอยู่แล้วว่าแบบคือปฏิทินพวกเนี้ย มันมีลายเซ็นดาราด้วยใช่ป่ะ มันเอาไปขายต่อได้นะ แล้วมันมีมูลค่านะยิ่งปีนี้คือแบบ อ่าเราก็ต้องยอมรับกันจริงๆเมื่อวานเอก็ตั้งข้อสังเกตไปแล้วเฮ้ยเราอย่าเหมานะว่าเป็นแฟนคลับน้องหลิงน้องออมสมดอ่ะคนอื่นเขาก็มี เอฟ ซี เขานะแต่ถึงแม้เราจะรู้อยู่ในใจอยู่บ้างแหละว่าส่วนมากก็ ให้เอคิดก็น่าจะเป็น เอฟ ซี ของน้องหลิงน้องออมซะส่วนมากอันนี้ต้องขออภัย เอฟ ซี กลุ่มอื่นด้วยนะแต่เราก็ต้องยอมรับว่านาทีนี้น้องมาแรงจริงๆอ่ะ แล้วไอ้การทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นมาหลากหลายอีเวนต์ของน้องแล้วว่ามันแบบ มันตรึมมันกรี๊ดมันวายมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้มองก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้ว เอฟ ซี บ้านอื่นกลุ่มอื่นเขาจะน้อยใจไหมอ่ะมันมันมันน่าจะหมดไปแล้วว่าคิวอย่างเงี้ย เพราะถ้าเอจะไม่ผิดนะมันให้ห้าร้อย ห้าร้อยท่านที่เป็นผู้โชคดีได้รับปฏิทินใช่ป่ะ ก็ไม่รู้ล่ะก็ไม่รู้ล่ะนะแต่เอาเป็นว่าพี่สาวจีนลงความเห็นว่า ชอบพี่หลิงเวอร์ชั่นเติมเน็ตเอ้าเปลี่ยนเรื่องไปซะงั้นอะไรอะไรยังไงยังไงอ่ะมาดูกันค่ะคือเอาจริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ พี่หลิงเริ่มมีโพสโซเชียลออกบ่อยๆอ่ะ นะบางคนก็ให้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าน้องๆก็รู้แหละ ว่ามันมีเรื่องมีราวมีดราม่าหลากหลายทั้งไทยทั้งเทศน้องก็พยายามจะคีปแฟนๆคือเบี่ยงเบนประเด็นน่ะเออมาสนใจฉันนี่ฉันน่ะผู้ซึ่งไม่ค่อยโพสโซเชียลเท่าไหร่ฉันมาโพสแล้วนะมาสนใจฉันสิ เบี่ยงเบนประเด็นเขามองไปอย่างนั้น ถามว่าช่วยได้ไหมมันก็คลี่คลายลงไปบ้างนะกับดราม่าที่ร้อนระอุนะ อ่ะคราวนี้มาดูกันพี่หลิงเวอร์ชั่นเติมเน็ตเป็นยังไงเช้านี้เลยค่ะเก้าโมงนะ เรื่องเล่าเช้านี้ใช่ไหม เนี่ยถ้าใครดูนะ ใครก็ไปหาดูได้นะ คือ พี่ยุทธอะหรือว่าที่พี่หลิงเรียกว่าพี่ยุทธก็คือคุณสรยุทธอะเรื่องเล่าเช้านี้กับน้องไบรท์ใช่ป่ะ ก็พูดประมาณว่าถ้าใครไม่ได้ดูเอเล่าคร่าวๆนะ ไม่กล้าเอาคลิปมาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ก็คือก็บอกไปเลยว่า เนี่ย น้องหลิงดูพี่ยุทธอยู่หรือเปล่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่ยุทธจะขอปฏิทิน นะ สักยี่สิบชุดนะลายเซ็นเนี่ยแหละ ลายเซ็นน้องหลิงน้องออมนี่แหละเพื่อเอามาแจกแฟนคลับในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ พี่หลิงตอบทันควันเลยค่ะว่า ดูอยู่ค่ะพี่ยุทธเดี๋ยวเอาไปให้นะคะ เนี่ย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 พี่แกตอบเร็วมากนะ แสดงว่าว่างเหรอวันนี้ก็คงจะเตรียมตัวไป ปฏิทินงานเดียวละมั้ง ตั้งแต่เมื่อวานเราด้วย ตั้งแต่เมื่อวานเราด้วยคือ ตอนที่ในเวปัวพี่หลิงก็ไปโพสต์นะที่เอทำไปแล้วคลิปก่อนว่า พี่หลิงติดอันดับ top influencer ประจำเดือนตุลาคม พี่หลิงก็โพสต์ทันทีเลยว่า ฉันเหรอ ฉันเหรอ คือแบบ พี่หลิงเขาบอกชอบมากเลยอ่ะ พี่หลิงเวอร์ชั่นเติมเน็ต เร็วมาก ตอบทันควันมาก ก็นะ พี่หลิงกับน้องออมนี่เหมือนออสโมซิสกันอะ พี่หลิงทำอย่างเงี้ยมันคล้ายๆน้องออมอะน้องออมสมัยก่อนก็จะตอบเร็วอะไรอย่างเงี้ย มีเวลาไงตอนนี้ไม่มีเวลาน้องออมก็ห่างหายไปบ้าง แต่กลายเป็นพี่หลิงอะตอบทันควันเลยจ้า ยังไม่พอยังไม่พอ เมื่อวานมีเซตนะถ่ายยิบแซงของน้องน้องหลิงเออน้องออมออกมาใช่ไหมน้องออมเดี่ยวถ่ายยิบแซงออกมาสวยเชีย ทันควันเลยค่ะ คุณหลิงหลิงควงกดไลค์โดยทันที คือแบบพี่หลิงเวอร์ชันเติมเน็ตเขาชอบมาก คือมันทันควันมันอะไรอย่างเงี้ย นะ คราวนี้มาดู feedback ทางพี่สาวจีนกันบ้างกับเรื่องราวปฏิทินช่องสาม หลายคนบอกว่า ขอมอบอ่ะ อืม เป็นเรื่องเดียวเลยนะที่ที่ฉันไม่ขอสู้เลยอ่ะ ตอนแรกให้งงกันว่ามาทำอะไรอ่ะ นะ หลายคนก็บอกงานแจกปฏิทินน้องหลิงน้องออมที่ช่องสาม จริงเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ ข้ามคืนเลยเหรอ เฮ้ย ฉันจะรักน้องหลิงน้องออมขนาดไหน เรื่องเดียวที่ฉันไม่ขอสู้คือ มาต่อคิวข้ามคืนอย่างเงี้ยฉันไม่เอา นะ หลายคนบอกเอาจริงนะ ฉันก็รักน้องหลิงน้องออมนะ แต่เรื่องนี้ฉันขออ่ะ ฉันไม่เอาอ่ะ ฉันแบบ แล้วเมืองไทยนะ ก็อากาศร้อนนะเธอ แล้วเธอคิดดูสิ มันจะเหม็นเหงื่อคนข้างๆขนาดไหนอ่ะ ไปนั่งรอนอนรอขนาดนั้นฉันไม่เอา เธอเธอใจเย็นนะ ฉันว่าอันนี้เขาบอกเขาว่านะ เขาคิดว่าครึ่งครึ่งอ่ะ เป็นพวกที่มารับจ้างต่อคิว นะ ค่าหัวคิว เฮ้ยเขารู้ขนาดนั้นหรือว่าตัวเขานั่นแหละเป็นคนจ้าง พวกเพื่อนพ้อง แฟนพี่สาวจีนเนี่ยแหละ เป็นคนมาจ้างหัวคิวหรือเปล่าเขาถึงได้รู้ว่าเขาบอกค่าจ้างหัวคิวหนึ่งพันหยวน เฮ้ย แพงนะเว้ย จริงหรอ หนึ่งพันหยวนก็ตกสี่พันกว่าบาทเกือบห้าพันอ่ะ เฮ้ยว้าวอ่ะแบบ เธอต่อให้ใครมาจ้างฉันทำอย่างนี้ฉันก็ไม่เอาอ่ะก็นะพี่สาวจีนก็พูดได้เศรษฐกิจบ้านเขายังพอไปได้นี่คะแต่เศรษฐกิจบ้านเรามันตกต่ำซะนี่กระไรมานั่งนั่งนอนนอนแค่คืนเดียวคุณได้ไปห้าพันอตีเลขกลมๆนะสี่ห้าพันเป็นใครไม่เอาเพราะเศรษฐกิจบ้านเรามัน หอ วยอเติมไม่เอกอะอย่างนี้ละกัน ถ้าใครทำการค้าการขายก็รู้แต่ถ้าใครทำเป็นพนักงานออฟฟิศงานประจำข้าราชการก็จะไม่รู้อันนี้ต้องขอพูดตามตรง เศรษฐกิจบ้านเรามันหอวยอเติมไม่เอกแต่ไหนแต่ไรคือคนอื่นเขาก็เขาก็แย่ลงแต่เขาไม่แย่ขนาดเราไงเราอะแย่สุดๆนะ ตลาดหุ้นก็ไม่ไปไหน นะใช่ไหมแล้วมันจะเอาเงินทุนจากไหนมานะฝรั่งฝรั่งอะไรเขาก็ไม่มาลงทุนของเราอะ ใช่ไหม เขาหนีไปประเทศเพื่อนบ้านกันหมดแล้วค่าแรงก็แพงใช่ไหม เอบ่นอะไรเออก็จะบอกไงว่าเศรษฐกิจมันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นงานง่ายๆแค่นี้มันนั่งนั่งนอนนอนแค่คืนเดียวเองรับจ้างต่อหัวคิวค่ะได้ไปเลยสี่ห้าพันแต่เอก็ต้องขอบอกก่อนนะว่า ข้อมูลนี้ไม่กรองนะคะมันเป็นแค่หนึ่งความคิดเห็นของแฟนจีนที่เขาเอามาบอกซึ่งก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะแต่ที่จริงก็คือช่องสามสำนักข่าวเขาไปถามมาแล้วอะส่วนมาก เป็นแฟนคลับหรือเป็นอะไรเขาก็บอกว่าไม่ใช่ส่วนมากเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับหรืออะไรเขาบอกก็มีบางส่วนที่เป็นรับจ้างมาต่อคิวให้ ก็ อันนี้คือข้อแฟกต์คือข้อเท็จจริงที่เรื่องเล่าเช้านี้เขาเอามาออกเองเลยแต่ค่าหัวคิวนี่ไม่แฟกต์นะก็ไป คิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองนะคะแต่เราก็รู้รู้ไว้ว่า มันคงจะเป็นไปได้อะคุณมาจ้างแค่พันสองพันใครมันจะมายอมนั่งนั่งนอนนอนขนาดนี้แล้วเขาก็ให้สังเกตอีกข้อหนึ่งคือเท่าที่ดูอะส่วนมากเป็นแบบ คนมีอายุหน่อยอะลุงป้านาอาซึ่งดูแล้วไม่น่าจะใช่ เอฟ ซี ของน้องจริงๆอะ เออเขาดูแล้วไม่น่าใช่นะเพราะตอนฉันไปแฟนมีตคนที่ไปดูน้องหลิงน้องออมไม่ใช่อย่างเงี้ย นี่มันเหมือนลุงป้านาอาข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยคุณลุงคุณป้านะเขา พี่สาวจีนเขาบอกกันดูแล้วเหมือนนั่นแหละนั่นแหละเหมือนรับจ้างมาต่อคิวก็ ก็ว่ากันไปก็คงจะใช่ไหมก็คงจะใช่นั่นแหละแล้วค่าจ้างสูงอย่างเนี้ย เอก็ไม่รู้นะก็อดคิดไม่ได้ว่าเป็น มาจากพี่สาวจีนด้วยไหมเพราะหลายคนบอกไม่เอาเลย จะรักยังไงจะรักน้องหลิงน้องออมยังไงฉันก็ไม่อ่ะ เขาบอกว่าพวกเธอนะพวกคนที่อยู่ในในในที่ไปต่อแถวข้ามคืนเนี่ย หลายปีถัดมานะ ถ้าเธอมองย้อนกลับมา เธอจะต้องขำตัวเอง ทำอย่างนี้ไม่มีความหมายอะไรหรอก ประมาณว่า nonsense อะ อ่ะ คนนี้เขาก็บอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี น้องหลิงน้องออมนะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวหลายปีผ่านไปพวกเธอมองย้อนกลับมานะ พวกเธอจะต้องขำตัวเองว่าทำไปเพื่อ นะ หลายคนก็หัวเราะเขาบอกว่าเธออย่าไปเอาอะไร เอ้ย อย่าไปเอาสาระอะไรกับเรื่องพวกนี้เลยนะ ก็คือตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่อยากทำอะไรก็ทำ ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะ นะ เขาบอกว่าเอาจริงนะ ฉันนะจะรักน้องหลิงน้องออมยังไง ฉันก็คล้ายๆว่าติดตามดาราก็ตามทั่วไปแฟนมีตงานที่ต้องเสียตังค์อ่ะ มันก็สบายๆหน่อยไง แต่จะให้ไม่รอข้ามคืนอย่างเงี้ย ฉันไม่เอานะ มัน มัน มันเกินเหตุ เขาบอกมันเครซี่เกินอะไรอย่างเงี้ย มันบ้ามากอะไรอย่างเงี้ย คือคนจีนส่วนมากเขาสงสัยว่าทำไปเพื่อ นะ ก็หลายคนเขารู้นะ เขาตั้งข้อสังเกตดีเขาเข้าใจไง เขาบอกว่า เธอปฏิทินพวกนี้มันเอาไปขายต่อได้ ราคาแพงนะ ก็คือส่วนมากนะ ให้ฉันคิดนะ มาเพื่อเอาไปขายต่อ มันมีราคา เออ ก็จริงนะ ใช่ไหม มัน มีความเป็นไปได้สูง แล้วมันก็เป็นอะไรที่มีเขาความจริงด้วยอ่ะ แฟนคลับก็ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ หัวคิวก็ส่วนหนึ่งนะ เขาบอก คนจีนคุยกันนะ เขาบอกว่าพวกเธอที่ออกความเห็นอย่างเนี้ย ช่างเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มีเหตุและผลจริงๆ คือไม่ใช่ เอฟ ซี จนบ้าคลั่งอะไรอย่างนั้นน่ะ คือเป็น เอฟ ซี ที่มีหลักเหตุและผล แล้วก็ประมวลว่า อืม นะ เขาบอกว่าเธอเอาจริงๆนะ ฉันนะเป็นสไตล์ที่แบบใครนะมาเรียกฉันไปเอาของฟรีนะ แล้วจะให้เงินฉันอย่างโน้นอย่างนี้ ฉันไม่ไปเด็ดขาดอ่ะ <laughs> เขาก็วิจารณ์กันไปอ่ะนะคะ หลายคนให้ขำมากๆ กับการต่อแถวข้ามคืนขนาดนี้ เขาบอกจะทำไปเพื่อ เขาบอกน้องหลิงน้องออมเห็นก็คงดีใจอ่ะเนาะ เธอแต่มันไม่ใช่ เอฟ ซี จริง เธอแต่ถึงเขาจะจ้างมามันก็จ้างโดย เอฟ ซี ตัวจริงปะ เออมันก็คิดได้หลายแง่นะ เขาก็ถกกันใหญ่เลยนะ จริงๆ คือเขาอึ้งมากว่าแบบเฮ้ยคนไทยทุ่มอ่ะ ทุ่มมากๆ เออนะ ก็ไม่รู้ล่ะ ก็ เป็นปรากฏการณ์คือเขาบอกว่า เออจริงๆ ความรักที่เรามีให้น้องหลิงน้องออมนี่แปรเปลี่ยนมาเป็นการค้าได้เลยเนอะ เอาเพิ่งรู้เหรอคะ ก็บอกไปแล้วย้ำไปหลายคลิปแล้ว อะไรของน้องหลิงน้องออมตอนนี้มันขายได้หมด ถ้าลมหายใจเก็บไว้ได้นะ ก็อัดอัดกระป๋องเก็บไว้ก็ได้อะเอาก็เอาไปขายได้ก็เนี่ยลมหายใจน้องหลิงน้องออม มันบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละโลกนี้อย่าไปจริงจังมาก ดูบันเทิงให้บันเทิง คุณอย่าเห็นว่าเอ เอฟ เอ พูดอะไรบ้าๆบอๆมันเคยมาแล้วนะ คุณเคยเห็นพวกเว็บ eBay บ้าของพวกฝรั่งเขาอย่างนี้มาก่อนเราแล้ว อะไรแปลกๆอย่างเงี้ยขายได้นักแหละ อัดแก๊สใส่กระป๋องอย่างเงี้ย ซื้อขายออกซิเจนอย่างเงี้ย อัดใส่กระป๋องก็ขายได้ เนี่ย อัดใส่กระป๋องนะ ไม่รู้จริงไม่จริงก็บอกเนี่ย ลมหายใจน้องหลิงน้องออม เปิดให้บิดกันเลยนะ เปิดให้ประมูลกันตั้งไว้ที่ เริ่มกันที่เก้าบาท อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ประมูลกันไป คุณคิดว่าไม่มีหรอ แต่ก็อย่างว่านะ ฝรั่งกับเอเชียมันคนละแนว ฝรั่งเขาก็จะ crazy ไปอีกแบบหนึ่ง พวกแปลกๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบ แล้วตอนนั้นเศรษฐกิจยังดีก็ยังขายได้ แต่ถ้ามายุคนี้หรอ แฟนจีนก็คงได้แต่บทบ้าๆใครจะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันเศรษฐกิจมันไม่ดีทั่วโลกไงนะ ก็เลยบอกว่าน้องหลิงน้องออมเป็นอะไรที่สวนกระแส แล้วก็อะไรอะไรก็ขายได้หมด เอาจริงป่ะ ปากกาที่น้องหลิงน้องออมไว้เซ็นเนี่ย เผลอๆก็ขายได้อีก เอาเข้าไป มันขายได้จริงๆอ่ะ จริงๆนะ อย่าทำเป็นเล่นไป เออ แต่ก็เอาละนะ บางคนก็ไม่รู้ว่ามันมีอีเวนต์อะไร แฟนๆชาวจีนหลายคนก็ยังไม่ทราบ ก็บอกเธอมันมีงานอะไรที่เมืองไทยหรอ นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ต้องจับตามองมากเลยนะคะ คือตอนเย็นตอนกลางคืนยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็จะมีปัญหาเรื่องของยุงแค่นั้นแหละ ยุงกัดพอฤดูหนาวอย่างนี้ยุงเยิงอะไรมันเยอะเนาะ ส่วนตอนระหว่างวันนี้แหละมันจะมีปัญหาเรื่องของความร้อนค่ะ เนี่ยมันจะร้อนเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าอากาศมันร้อนมันร้อนจริงนะ แล้วมันร้อนแบบแห้งนะ เพราะฝนเริ่มซาแล้วใช่ป่ะ หลายคนบอกเออ ชีวิตนี้นี่เนอะมันไม่ง่ายเลยเนอะจะใช้ชีวิตเนี่ย บ้าไปแล้ว คนพวกนี้นะคะ แฟนชาวจีนเขาอึ้งแล้วเขาอ่ะสรุปก็คือเขาขอหมอบนะเขาเขาเขาไม่เอาด้วยเขาไม่เอาด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่เขาขอหมอบเลยเขาขอยอมแพ้ให้คนไทยเลย ว่าไปสิก็คุณเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนี่ ถ้าไปจัดที่จีนอย่างเงี้ย แน่นอนค่ะ มันก็ต้องมีพวกที่ทำอาชีพเป็นพวกรับต่อคิวอะไรก็ต้องมาแหละแหมเมืองจีนก็อย่ามาเลยก็พอกันแหละนะ เออ ก็ขำๆละกันเอามาอัปเดตให้ดูว่า feedback จากทางนะเมืองนอกเขาเป็นยังไงเขามองเรื่องนี้ยังไงเขามองแล้วเขาขำไหมหรือว่าอะไร แต่อย่างน้อยเราก็พอรู้ๆคร่าวๆผ่านหูว่าเฮ้ยค่าจ้างสี่ห้าพันนะ ไม่ได้บอกให้เชื่อนะ แต่ก็แค่ฟังๆไว้นะคะอ่ะคราวนี้มาต่อกันค่ะ วันนี้นะเป็น อี พี จบของเรื่องหนึ่งในร้อยแล้วนะเขาบอกพี่จันทรคือเล่นบทอันเนี้ยคือพี่สาวจีนเขาดูไม่ดูไม่รู้อะแต่เขาเอว่าเขาดูอะไรที่เป็นพี่หลิงเขาก็ดูทั้งนั้นแหละ อันนี้บ้านเดี่ยวน้องหลิงนะคะ บ้านบีบีจูค่ะ เขาบอกไว้แล้วนะคือถ้าบ้านบีบีบีจูรักใครอะบ้านเดี่ยวน้องหลิงรักใครอะคือพี่หลิงไม่มีทางอดอะมีของขวัญให้ทุกเทศกาลไม่มีเทศกาลอะไรก็จะให้นะคะ ไม่ขาดตกบกพร่องอย่าง อี พี จบก็เอาไปเลยค่ะ เซตของขวัญเงินสดอ่ะมาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อยเป็นภาพเหล่านี้เลยนะ แล้วเขาก็นะคะก็เขียนอะไรมาแบบเป็นข้อความลึกซึ้งอีกแล้วอ่ะอ่ะมาดูข้อความที่พี่สาวบ้านบีบีจูเขียนให้พี่หลิงกันหน่อยเขาบอกว่า Step by step นะ หยาดเหงื่อแต่ละหยดสะท้อนออกมาเป็นวงกว้าง ความฝันของน้องหลิงส่องสว่างนะคะ ทุกสายตาจ้องมองมาที่น้องหลิง ถนนข้างหน้ายังทอดยาวไม่มีวันสิ้นสุด ทุกย่างก้าวที่น้องหลิงทำมาจนถึงบัดนี้ มันเป็นเส้นทางไปสู่อนาคตที่สดใส จันทรเป็นตัวละครที่โผล่ออกมาจากความยากลำบาก ถือได้ว่าเป็นบทบาทที่ครั้งหนึ่ง เป็นบทบาทที่ไร้เดียงสา บทจันทรนะคะ เป็นบทบาทที่เป็นสาวไร้เดียงสาและต้องเผชิญกับความสับสน แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้กับการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง มันเป็นบทละครที่ท้าทาย แล้วก็เป็นก้าวสำคัญในอาชีพนักแสดงของหลิงหลิง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง อี พี จบของหนึ่งในร้อย เราบ้านบีบีจูได้เตรียมของขวัญเป็นพิเศษ เพื่อเป็นการแสดงการ support จากบ้านบีบีถึงน้องหลิงหลิงในช่วงเวลาที่น่าจดจำอันนี้นะคะอ่ะเขาบอกว่า gift ของขวัญ gift set นะคะ รวมเป็นเงินสดทั้งสิ้น สามแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รวมกันก็ประมาณ แปดหมื่นสองพันแปดสิบ หยวนนะคะ อันนี้เป็นเฉพาะจำนวนเงินต้นนะ ยังไม่รวมต้นทุนการผลิต คำนวณตาม exchange rate อยู่ที่ สี่ หนึ่ง หยวนเท่ากับ สี่จุดเจ็ด สี่จุดสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ อ่ะ พูดอย่างนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง หยวนประมาณ สี่ สี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ สนับสนุนโดยเงินทุนที่เหลือจากกิจกรรมสนับสนุนครั้งก่อน ของขวัญชิ้นนี้แสดงถึงการ support น้องอย่างไม่มีเปลี่ยนแปลง ของบ้านบีบีจูที่มีต่อน้องหลิงหลิงนะคะ และขอให้คำมั่นสัญญาจากใจจริงที่จะยืนเคียงข้างหลิงหลิงเสมอ มันมีความหวังลึกที่สุดของเราว่า หลิงหลิงจะยังคงเดินหน้าในอาชีพการแสดงของหลิงหลิงต่อไป ได้ไปสำรวจโลกใหม่ๆ ขอบเขตใหม่ๆนะคะ และเปิดรับความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดที่น้องหลิงฝันถึง ในขณะที่เรื่องราวของจันทรใกล้จะจบลงแล้ว การเดินทางของน้องหลิงเพิ่งจะเริ่มต้น โดยมีอนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาสอันน่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้าหลิงหลิงนั่นเอง อ่า และเนี่ยค่ะก็เป็นกล่องเซ็ตของขวัญทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเตรียมมานะ เยอะแยะมากมายก็ปรบมือสิคะ รออะไร เงินสดทั้งนั้นค่ะ ทำเป็นรูปดอกไม้ก็คืองานละเอียด งานโรแมนติก งานใส่ใจ งานพิถีพิถัน งานประณีตเลยสำหรับบ้านบีบีจูนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ต้อนรับนะคะ น้องหลิงน้องออม ก็ ไม่รู้สิก็ตื้นตันแทนน้องหลิงนะ ก็มีของขวัญมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดของน้องออมก็ บ้านน้องออมนะ บ้านเดี่ยวก็ตอนนี้กำลังดีดาดีดาก็ใหญ่สไตล์เด็กเหมือนน้องออมอะค่ะดีดาว่าเอ้ยอยากจะรับปริญญาเขาก็เตรียมของขวัญโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ทำวิดีโอทำคลิปทำอะไรอย่างยิ่งใหญ่ มีอีเวนต์มีกิจกรรมอะไรที่สนุกสนานทำมากทำมายแบบว่า อือหือ เรียกได้ว่าก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองหลังจากงานทรายปฏิทินอันนี้นะ เดี๋ยวมารู้กันมาลุ้นกันว่ามันมีอะไรที่น่าจับตามองนะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันในคลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้นะ ขอให้ทุกข้าวทานข้าว อย่างอิ่มหมีพีมามีความสุขทุก คำที่กัด แล้วก็นึกถึงน้องหลิงน้องออมไป แล้วก็กินไปก็ยิ้มไปก็มีความสุขไปอิ่มไปด้วยนะอะล่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นยังไง หรือว่ามีเรื่องราวอะไรจะมาแชร์มาเหลากันก็มาเหลากันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ